การเรียนรู้เกี่ยวกับฐานข้อมูลมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ฐานข้อมูลเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการจัดเก็บและจัดการข้อมูลในองค์กรและธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลการเงิน หรือข้อมูลทางวิชาการ การเรียนรู้เกี่ยวกับฐานข้อมูลจะช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างของข้อมูล เทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล อีกทั้งยังเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการที่ใช้ในการสร้าง การออกแบบ และการบำรุงรักษาฐานข้อมูล ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงานในวงการเทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้การเรียนรู้เกี่ยวกับฐานข้อมูลยังช่วยยอพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์และประเมินข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถดำเนินการตัดสินใจและวางแผนให้เหมาะสมในองค์กรหรือธุรกิจที่ทำงานอยู่ในยุคดิจิทัล และการแข่งขันอย่างสูงในตลาดโลกยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล